สวัสดีครับผมคำภาพาโชคก็ได้มาตามตัวเด็ดตัวดีนะครับเนาะฝาก FC ทางไก่ทางไก่เด้อพี่น้องเด้ออ่าวัดดงนาเพลินนะครับนะอ่ามาเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันกับแอดเลยนะครับเนาะ
เอานมัสการครับอาจารย์ครับนมัสการ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่าสาธุสาธุ
มื้อนี้มากวนเนี่ยได้ยินข่าวว่าอาจารย์ฝันดี ผมกับฝันคือกันฝันเกี่ยวอาจารย์คือกันเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอยู่เดี๋ยวอาจารย์เว้าฝันสู่ผมฟังสักวัน
แม่นบ่ โอ้ฝันเจียวอยู่ติ
ฝันเกี่ยวอาจารย์คือกันเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมีที่เด็ดมื้อนี้
โอ้มีที่เดียว
เออเพราะเลขอาจารย์ที่เข้าคือจังไดก็บ่จัก
แม่นบ่
เดี๋ยวคอยแต่ฟังครับ
โอ
เดี๋ย้วให้อาจารย์ฝันก่อนมื้อนี้
อืมฝันว่าไหนเนาะบาดนี้คือลืมความฝันแล้วว่า
เชื่อบ่ได้บ่เป็นหยังตอ้นที่ฝันคือบ่เอาโทรศัพท์ไปอัดเสียงไว้นำไปอัดนำ
โอ ฝันกันฝันว่าพุ่นลาฝันว่าปู่กับย่าเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นใส่สูทเขียวออกมาเพิ่นทั้งสองคนน่ะสบายทองเพิ่นผาดมาเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไม้ขั้นเท่าว่าซั่น
อยากได้ไม้ขั้นเท้า
เออ
ไม้ขั้นเท้านี่ก็คือไม้เท้านะครับ
แม่น
ครับ
คือไม้เท่าหั่นล่ะบัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าอยู่หม้องหันหม้องนี้เด้อไปเอาอยู่ทางเรา
ครับ
ทางบ้านอยู่ทางบ้านเก่าอยู่เราห้างว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันก็อยู่ทางพู้นน่ะเราห้างอยู่ทางพู้นเป็นบ้านเก่าบ้านหยังทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยไปหาเบิ่งก็ได้ได้ตัดมาไว้เด้
โอ้ตัดมาไว้แล้ว
ตัดมาไว้เอาให้เพิ่นอยู่พู้นแหล้วอยู่ต้นไม้ใหญ่พู้นแหล้ว
แต่คันที่เว้าไปแล้วเลขอาจารย์บางหนึงนี่เลขอาจารย์เขาดีเนาะแม่นบ่เลขฝันน่ะเขาเลขฝันนี่เนาะงวดบางหนึงแม่นบ่
ก็ก็จังว่านี่ล่ะมันเข้าบ่ฮึบ่ได้เบิ่ง
เขาอยู่เขาสองโตวะนี่เลย
เขาศูนย์หา
แม่น
เลขฝัน
ตัวครับ
ฮะ
เขาศูนย์หาดิที่ผมมาตามรอบที่แล้วมันเขาศูนย์หา
เขาศูนย์ห้าเลขอาจารย์
แม่นบ่
เลขฝันอาจารย์เขาศูนย์ห้า
เว้ย
จื้อบ่ได้ฮอดเลขเจ้าของบ่คือบอกหลายตัวได้จนจื้อบ่ได้
ชื่อว่าได้ฮอดเลขเจ้าของ มันอยู่ท้ายบ่ฮะ
มันมันอยู่มันสับกันอยู่
โอ
มันสับกันอยู่กะแต่กันที่ผู้ตัดเอาก็สิถืออยู่บ่จัก
้ อืม แม่นอยู่แม่นอยู่
อ่า
มันหลายเจ้าเนาะมันก็เลยนั่น
แต่ผู้ขาถึงรางวัลที่หกอีกแล้วงวดบางหนึงหั่น
บ่กระดานเลขเม็ดเดียวลาแม่กระดานเม็ดเดียวตอนเลขมันหลายตัวเนาะ
อืม แม่นกระดานเม็ด
ลาบาก็เลยเฮ็ดไม้คันเฒ่าเฮ็ดหยังมาไปตัดยามมื้อเช้าย่างไปเราห้างอะแต่แม่นนั่นเพิ่นว่าล่ะมันโง่ๆอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้เบ็ดไว้แล้วว่าซั่น
อืม อืมอืมอืม
พ่อไปเบ็ดไว้แล้วไปเอามาให้แหน่เด้อว่าซั่น
ครับ
มันโง่มีอันเดียวแหมอยู่ทางบ้านอยู่ทางบ้านห้างทางหัววัดมีอันเดียวไม้อันนั้นโค้งงามงามเลยไปตัดไปแต่งไปหยังมาให้เพิ่นมันก็แม่นอยู่ดอกตามที่ลงนาคน้อยแล้วก่อนซ่อนเอาไม้คันเฒ่า
โอ
เออมันซ้อนขึ้นไปลูบไปค้ำทำไมคันเฒ่าอยู่
้ โอ้ลงนางน้อยที่ลงนางน้อยมือเพิ่นมาบวงสรวงกันบ่อาจารย์
เออ แม่นแม่นใกล้ๆ
แล้วบัดนี้อาจารย์ฝันเกี่ยวว่าหลังจากที่เพิ่นมาบวงสรวงได้เลขมาทั้งเบิดทั้งมวลนี่อาจารย์ฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่
บ่บ่ทัน
เป็นตาถือบ่เลขเพิ่น
บ่บ่ทันได้ฝันเกี่ยวอีกเดะแต่ว่าเลขเลขเราตีเอาเนาะฝันว่าจั่งซี้เพิ่นว่า ก็เลยคุยเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างเรื่องหยังเรื่องเฮ็ดเรื่องแปลงอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นว่านี่คันสิเอาอัฐให้เฮ็ดสร้างวัดคันดอกไม้คันเฒ่ามาให้เพิ่นว่าสิเอาอัฐให้อัฐก็คือหยังล่ะย่ากับปู่น่ะอัฐก็คือปัจจัยนั่นล่ะว่าซั่น
อืม
เพิ่นสิเอาให้คันดอกไม้คันเฒ่ามาไว้ให้เพิ่นก็เลยไปเอามาไว้เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องเฮ็ดศาลาหยังก็จมปูกึงปิงอยู่เนาะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อันเลขก็คือถูกอยู่เงินก็คือบ่ใครเข้านะผมก็เลยว่าได้แต่เติมน้ำมันรถนั่นล่ะมันซื้อบ่ได้เลข
อืม
ผมก็ฟังมึงอยู่เลขมายามใดท่วมแต่เลขอั้นว่าซั่นดอก
มันท่วมเลขอันเนาะปูเนาะ
ท่วมแต่เลขอั้นเลขเต็มคือเจ้าเฮาเลยบ่ได้แม่นว่าซั่นดอก
อืม อืม
เอาต่ำๆเบิ่งเพิ่นว่าบัดเพิ่นซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
เอ็นเออเพิ่นว่า
เอาต่ำๆเบิ่ง
เออ การเทศการสร้างอยู่ในวัดนี่คะแนนคะแนนเต็ม18เพิ่นให้10ว่าซั่นน่าตีเอาตัว
อืม
เต็มสิบแปดให้สิบ
เต็ม18เพิ่นให้10เด้อว่าซั่นย่าเพิ่นว่า
หนึ่งแปด
ปู่กับย่าว่า
กับสิบ
อืมรวยโดยบัดนี้ ส่วนตัวปู่ปู่คิดว่าจังไดบัดนี้คันคันเป็นลักษณะนี้
ผมเอาเลยเอามาบวกมาหยังกันเบิ่งมันได้28กับ98
เอาบวกแนวใดเอาหันมาให้เบิ่งนำแหน่เปียงบาดเอาบาดนี้
บ่แม่นนี่ฮะ10กับ18บวกกันก็ได้28
โอ
เออ้
10กับ18บวกกัน
เออ
คันบ่บวกก็คือ18กับ10เลย
เออ
คันบ่บวกเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันบวกก็คือ28
เออ
98มาจั่งใดบัด
ก็ก็ก็ผู้เฒ่าสองคนก็
เพิ่นเลยให้
เก้ากับแปดนั่นตั่ว
โอ้ผู้เฒ่าสองคนบ่เป็นผู้มาเว้าเรื่องไอ้ไม่เฒ่าไม่เคอนี่
แม่นแม่นเพิ่นว่าคันอันเก่ามันห่าง
อืม ครับ
เอออันเก่ามันห่าง อันเก่ามันหลุนแล้วว่าซั่นหามาให้แม่แหน่ว่าซั่นแต่ว่าเมื่อคืนผมก็มาฝันเห็นปู่เฒ่ามันสิบ่แม่นอยู่บ่ฝันเห็นผู้เฒ่าสิบ่เก้ากับแปดนั่นบ่
อืม โอ้เก่ายามาอีกอยู่ดอกงวดนี่เนาะ
เออ
ว่าทวนแต่เก่าคันฝันจังซี่คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ล้นแล้ว
ออกตัวใหม่นั่นแหล้ว เออ
บัดนี้ตามฝันมานี่บัดนี้ อาจารย์ขึ้นมั่นใจตัวใดบัดนี้ โดยชอบส่วนตัวแล้วนี่ เลขทั้งเบิดทั้งมวลที่อาจารย์ได้มานี่ก็มี10แล้วก็18แล้วก็28แล้วก็98เนาะให้ว่า
ก็มัก ก็มัก10กับ18นี่แหล้วเพิ่นบอกซ้ำเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
10กับ18
อืม
ในส่วนที่เพิ่นว่าเลขอยู่ต่ำเนี่ยบัดนี้
นี่อยู่ต่ำมันก็สิ10พุ่นตั่วคันมันออกมันสิออก01พุ่นตั่ว
อื
มันต่ำ
ม
เออ
ตำคักแล้วเนาะตัวนี้เนาะ ครับผม
แม่นเออ 01
ถ้าตำไปกูนี่ก็ศูนย์ศูนย์อ่ะ
00
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิหมายความว่าเป็นล่างบ่ค่ะปู่ว่าต่ำ
ฮะ
มันสิลงล่างบ่ค่ะต่ำ
ก็ย้านแม่นอยู่
เอออันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้
เพราะว่าเลขนางน้อยมันก็มา
เนาะ
มันก็เข้ากันหลายคนเลขนางน้อยเนาะมาหนึ่ง สามศูนย์กับศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์แม่เลขนางน้อยไหม
เลขนาคน้อย
เออโอ้เลขเราเข้าสองงวดแล้วดิ
นาคน้อยที่มาล่ำยืนบ่โอ้
เออแม่นเลขเราเข้าสองงวดแล้วดิเนาะ
ร้านไม่ไล่น่ะบ่
เออ
โอ้ปูปูยังลงให้ให้หนึ่งสามศูนย์วันนี้
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ภูขาวมาแต่ลาวหั่นล่ะเพิ่นเอาซ่อนไม้คันเฒ่าเพิ่นครับ
ปูขาวมาจะเล่าเนาะ ผมไม่ได้มาฟังนะ ผมค่าผ่าตัด
โอ้
หนึ่งสามศูนย์
เออแต่ว่ามันมันเลขมันเข้ากันอยู่อืม
แต่หนึ่งสามศูนย์กับมาตัดออกก็จะเป็นนี่ละก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ละเนาะ
แม่นเลขมันเข้ากันอยู่นะ
แล้วแล้วหกศูนย์มาใส่ปูหัน
เออหกศูนย์เลขเพิ่นเขียนก็เลขนางน้อยเขียนล่ะมันก็นั่น
อืม
อืม
ฝันเที่ยวเดียวเท่านั้นแต่นั่นมานี่ที
ฝันเที่ยวเดียว
อืม
ฝันสองเที่ยขึ้นกับฝันเห็นปลาปูใหญ่อืมตามเป็นแนวทางของเฮาเนาะเออ
อืม
เพิ่นก็มาเว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างในวัดในว่าล่าวัดว่าล่าของเฮานี่ล่ะเออเพิ่นว่าค่อยเปลี่ยนค่อยไปเด้อลูกแนวใดมันก็สิค่อยดีขึ้นดอกเพิ่นว่า
อืม ครับ
บ่ต้องฟ้าวต้องฟังไปไสดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อยู่ไปไปเรื่อยๆคะแนนเตรียม10พอให้18เด้อระวังสิแหม
ครับผม
อืมแต่ว่าก็คิดๆนำคิดๆเบิ่งอยู่เดิ
ครับ
อืม
บ่แน่แล้วเลขอาจารย์อาจสิเข้าก็ได้แล้ว
แม่น
ฝันผมฝันเกี่ยวอยู่
ฝันว่าจั่งใดบัดนี้
ผมก็ยังว่ามีสวนแตงผมก็คิดพ่อว่าเขาแก่แตงโมกลายไปนี่โอ้ก็ยังมีสวนแตงอยู่ละวัดนี่ล่ะผมได้เก็บมาถวายอาจารย์
เออ เออ โอ้
บักแตงโมนี่
แตงโมก็แตงโมก็เป็นศูนย์ตัวกลมๆอืม
อันละบักแตงโมเนี่ยมาถวายอาจารย์
โอ
ก็คือยังเก็บอยู่สวนนี่ล่ะอยู่น้ำหมูนี่ล่ะล่ะ
้ อืม
ฮะนะบักแตงโมห่อบักแตงโมหน่อยหนึงมาถวายอาจารย์
อืมอืม โอ้ ผู้ชายเนาะผู้ชายบ่หกก็ห้าเนาะโอ้หกบ่ห้าศูนย์ก็หกศูนย์นั่นแหละ
ว่าออกตัวนี้ออกตัวไม่ล้นแล้วอาจารย์
ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ เออ
นี่ล่ะผมฝันฝันซ้ำนี่ล่ะผมก็เลยคิดว่าอ้าเลขอาจารย์ที่เขาว่ามือนี้ก็เลยฝ่าวมาสัมผัส
อืม อืม โอ
ว่าอาจารย์ได้เลขตัวใดเนาะไปสามถามมึงก็น่าว่าสนอก
้ อืม
กลับมาบังเอิญเขาเข้าโค้งเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แม่นฝันก็ฝันเห็นแต่
บักโม่ก็ตีเป็นศูนย์บ่อาจารย์
ศูนย์แหล้วแต่ก็นาคอันงูบางอ้าปากเขาก็ยังบ่ตีเป็นศูนย์เนาะ
โอ
งูบางอ้าปากใส่พระพระก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วติเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้บอกเป็นปัญหาสามงวดเราบ่ได้เพิ่นเลยบอกเป็นตัวงวดนี้
้ โอ้บอกเป็นตัวเลย
อืม
สิบแปดกับสิบ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็นิ่งกิ๊กเลยเนาะปูเนาะ
นี่ผมก็มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นว่าปู่ใหญ่มันมาเล่นนำ
อืม
อืม
ประเด็นสำคัญนี่มันอยู่นี่ล่ะบักโม่มาถวายอาจารย์อ่าเก็บบักโม่คือยังเก็บอยู่รอบนี่ล่ะเอามาถวายอาจารย์
มาเว้า อืม ก็สิบ่ ผมว่ามามาถวายบ่50กับ60นั่นตัวแม่นบ่ล่ะ
บักโม่ตีเป็นศูนย์บ่อาจารย์
เอาก็ศูนย์แล้วมันกลมตีไปจังได๋
ผู้ขาตีเป็นหยังวะนี่ผู้ขา
อัน5กับ6ก็ตัว
ตีเป็นหากับหกติ
เออผู้ชายเนาะอุ้มบักโม่เนาะสินะเห็นบ่น่ะงูบางอ้าปากใส่แดงจึ้งๆผมก็เป็นเจ๊ปากอ้าปากใส่ไม่ปากอ้าปากขึ้นมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะผมมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วอื้อเตียวบ่ได้ตัวนี้
บ่ อืม อืม
สามนี่หนึ่งลอยปอดเลยสองสามงวดแล้ว
อืม
อื แต่จังว่าจะนั่นล่ะอืมอย่างเดี๋ยวพ่อเอาเบอร์โทรฉันนำได้ก็เอาให้ใส่ให้นำแหน่เพราะเจ้านั่น
ครับครับเดี๋ยวจะเอาใจให้ดอกอาจารย์
อืมถ้าผู้เพิ่นอยากกินอยากทานน้ำเฮาพอได้เงินเติมน้ำมันรถ
ตั้งแต่
มันก็
ตั้งแต่ตอนงวดมานี่ได้เท่านี้ตัวเลข
ตอนตั้งแต่ว่าตอนวันมาได้เท่านี้
ได้เท่านี้
ได้10กับ18อันนี้มาบวกกันซื่อเด้
บ่ ขี่ค้นโค้งขี่ขั้นขากบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์บ่บ้านได้
เลขพญาข้างคกบ่บ่บ่ทันได้เฮ็ดแล้วมันก็มีละสามตัวพุ่น
มีสามตัวโอ้เขียนขากสามตัว
เออ นี่ถ้าสามตัวเต้นเข้าไปหายในกุดมันขึ้นนี่
โอ้ โอ้เศร้าเศร้าขันหลายตัวไปนั่นเศร้าซะกันมันกี่หลายตัวไปนะ
เก่าตัวเก่าตัวเดียวมันตัวเดียวเรียกว่าสามตัวมีหลายหลายตัว
นะ บ่ เต้นมาตัวใดจับเบิ่งอยู่บ่เศร้ามันสิชนะซื้อบ่เงิน
เออ เออแต่ว่าก็ปรากฏเบิ่งสิมีตัวเลขอยู่ตัวเดียว
อ๋อครับ
อืม
แต่ว่าจอบเบิ่งอยู่บ่อาจารย์
ก็เบิ่งอยู่
จอบเบิ่งพี่ตีพี่เบิ่งอยู่
เออ
ท้องมันน่ะ
ห้วยทายลงโพดพร้อมหมดแล้วว่าซั่น
บ่ได้ได้ตัวใดได้ตัวใดเว้าสู่ฟังหน่อยอาจารย์ครับ
ยังว่ามันมันยืน มันมันยืนอยู่นี่มันยืนอยู่นี่มันก็เต้นมาแต่พุ่น
ครับ
อืมว่ามัน157นี่บ่
หนึ่งห้าเจ็ด
เออเลขหินขาก
โอ้บ่เกี่ยวกับบักโม่หัวขาเลยบัดนี้หนึ่งห้าเจ็ด
เนี่ย มันสิมาหาเจ็ดตัวเดียวครับผมแต่ละปู
อ๋อ
เมื่อคืนนี่ฝันนี่หาเจ็ดเต็มเลยฟ้าเดี๋ยวขึ้นไงทั้งฟ้าฟ้าสีข้าม
อันน่ะ โอ
เลข้หาครับเลขเจ็ดกับเลขสองเต็มฟ้าอยู่ไหม
เอออืม
มันคือน้ำเลขหลายกับพ่จัก
บ่เป็นเกิดหลายดอกซื้อไว้แล้วนะ
เอางานเจ้าของสิ
ว่ามันเกิดน้ำลายดอกเออ
เด้พวกข้อง พวกข้องพอด้วยพี่พอด้วยมาเอาเลขขีนขากว่านั้นได้ตัวใดซั่นนะก็ก็เบิ่งแต่พูดล่ะขีนขากบ่อยู่เบิ่งอีกเลย
บ่
อืม
เอาก็เว้าหัวนัวมวนกันไป
157 ก็ตะ 157ก็แต่ว่าเลี้ยงไว้อยู่ขีนขากเลี้ยงไว้สามตัวมื้อนั้นมายืนเล่นอยู่นี่ยามมื้อเช้ามาเปิดไฟสลายออกมันเต้นมาหา เต้นขึ้นมาแล้วพุ่นขึ้นมาหาเลาะตีนนี่โอ้มันเป็นอะไรน้ำมันอยู่ซั่นน่ะเออคันเฮาสิเว้าไปหลายตัวมันก็หลายตัวทางนั้นก็ทางฝันได้ก็ฝันได้8 1กับ10นี่ล่ะ18กับ10นี่ล่ะเนาะ
ครับ เป็นสั้น
กลับเอาแน่ล่ะกลับหน้ากลับหลังนำแน่ล่ะ
แต่เก่าคันอาจารย์ฝันมันก็
อืม
มีเข้าโค้งเลยดิ
แม่นอยู่
แต่เก่าอาจารย์ฝันก็ห้ามห้ามพลาดวันต่อไป
อืมอืม
อ่าก็คือจังสิบ่ถูกแต่ว่าบัดใดบัดแล้วพันออกมาพันถูกอยู่นี่นะ
ไม่ไม่ม้อยไปติ
ครับ
วันหนึ่งหันมันก็เข้าอยู่ที่05 5 50บ่ฮะ
เข้าอยู่เด้ครับ 5005นี่
โอ้เฮาเว้ากันแต่เนิ่นๆเฮาบ่เลยบ่ได้เขียนใส่กระดานเนาะ
ไม่เศร้าไป
แต่เนิ่นหลายก็เลยบ่ได้เขียนใส่กระดานแม่นบ่
นะเขียนโอ้เขียนข้างโคกเอาเขียนข้างโคกนำ
เอ้า
เอาบ่ขึ้นกระดานยังไงปูตอนผมมามือนั่นยังมันขึ้นน่ะยังติดอยู่กระดานคือเก่า
เลขฝันบ่
เลขแม่เลขหาศูนย์นั่นน่ะ
โอ
ยังได้คุยกันอยู่
้ บ่อืม
อ่ะวันนี้ก็ให้ได้เลขเบอร์อาจารย์เข้าแต่ว่าผมคิดว่าสิเข้าอยู่ดอกเพราะว่าผมฝันว่าเอาบักโม่มาให้อาจารย์นี่
อืม อืม ก็จะก็จะลืมว่าล่ะ 50กับ 60
เออคิดว่าสิมี
ไม่
มีโอกาสอยู่ดอก
ปวด
อืมใส่โลดบ่หลายตัวดอก50 60
อ่า 060เนาะอาจารย์เนาะบักโม่หน่วยเดียวดิผมให้หน่วยเดียวเท่านี้
อืมอืม การลาคน
10สิบ่เหรอ150สิบ่เหรอ
ผู้ชายก็บ่ผู้ชายนำหานำหกผู้ชายนำหานำหกเนาะ
เที่ยวออกแต่ตัวเก่าบ่เหรอ อืมครับ
อืมหั่นดิบักโม่ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์บ่มีตัวแปรไปดิ
โอ้บักโม่นี่ศูนย์บ่มีตัวแปร
เออ
แต่ว่าบักโม่หนึ่งหน่วยนี่ตีหนึ่งให้นำบ่อาจารย์
ก็แล้วแต่
เตะให้มันเข้ากับหนึ่งศูนย์ซะเปียง
ก็ก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่เออ
เนาะ
อืม
เอาก็แล้วแต่
ฝันเกี่ยวอยู่ฝันเกี่ยวอยู่ติโอ้เรียกว่าเท่าสิเข้าแล้วอันนี้เนาะ
ครับ เข้าแล้วเข้าก็สิเข้าเรียกฝันอาจารย์นี่ละเพราะว่ามันเคยเข้าเรียกฝันอาจารย์นี่โดยส่วนมาก
เออ อืม
อืม
นี่
เดี๋ยวละแล้วมาเข้าหนึ่งศูนย์เข้านั่นก็อ่าเลขนางน้อยเด้เนาะ
แม่นอยู่เลขมันบ่จบกันอยู่
เลขนางน้อย เออ
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นเสียบผูกข้อตายเพิ่นได้ตัวใดผู้ผมก็บ่ได้ฮอดไทยทำค่าผ่าตัด
อืม เลขเสียกผูกคอตะอยู่กระดานนั่นล่ะบ่ได้เอาไปไสอยู่กระดาน
ครับ โอ้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิปิดท้ายคลิปเดี๋ยวสิไปถ่ายกระดานให้เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก FC ที่ได้รู้หลายตัวหลายอันหลายอย่าง
อืม เออ เออแม่นแม่นอยู่
เนาะ เอา จังไดก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้ตัวซั่นเนาะอาจารย์เนาะจังไดก็ให้เลขให้เบอร์เฮาถือให้วัดว่าอารามเฮาได้สร้างได้แปลงเนาะอาจารย์
เออ ครับเอาสาธุสาธ
โอ้ครับผมุเอาขอบคุณอาจารย์หลาย
อันได้สร้างได้แปลงได้แฮงอยากเฮ็ดอยาก
ๆครับ
ขอบคุณครับ
สร้างอยู่ เออวันใดก็ได้แต่
ครับผมถ่ายคลิปนี้นะครับเนาะถ่ายคลิปนี้นะพิจารณาเด้อพี่น้องเด้ออ่าเลขอะคนฝันแล้วมีเขามีรถเนาะเลขเนาะก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อทางช่องการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะถ่ายคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเนาะเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะคลิปมายังพ่อกันไหมครับเข้ามาสวัสดีครับผม.